ที่เห็นอยู่นั้นเป็นเครื่องเล่นที่มหัศจรรย์เลยนะครับ มันลอยฟ้าได้ เราเรียกว่าพารามอเตอร์นะครับ ไปดูกันเลย
แล้วมัน มันไม่ต้องใช้อะไรดึงเหรอครับ หรือว่ามันบินขึ้นมาของมันเองครับ
อาจจะมีร่มแล้วก็เครื่อง เราต้องใช้แรงผลักจากเครื่องแล้วก็มีร่ม
โหยน่าสนุกมากเลย แต่ก็น่าหวาดเสียว
ค่ะ <laughs> ต้องไปเรียนต้องไปเรียน
ครับ
ค่ะ เรียนแล้วก็ฝึกฝึก
วันนี้ลมดีอากาศดี
ลมไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะนิ่งๆหน่อยแต่ก็โอเค
ลมมันนิ่งไงอย่างเงี้ยปลอดภัยครับ ถ้ามาสองสามวันก่อนนี่โอ้โห หมดเสร็จเลย
ถ้าลมแรงขึ้นไม่ได้
ครับเอาเลยเลยผมอยากเห็นอยู่ตอนขึ้นเนี่ย ตามไปดูกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงนะโอ้โหขึ้นยังไงเนี่ย น่าตื่นเต้นนะครับ โอ้โหลมแรงมาก
คุณพี่เขาก็ต้องคอยเช็คความเรียบร้อยและความปลอดภัยนะครับ สายรัดตึงไหม เช็คให้มัดให้ดี ให้ยึดกับร่มชูชีพนะครับ ส่วนภรรยาเขาก็คอยดูเรื่องของทิศทางการขึ้น
วันที่อากาศสดใส และน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง เอาละ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ไปแล้ว ว้าว ว้าว วู้สุดยอดเลย ว้าว ขออนุญาตนะครับพี่ อ่า อันนี้พี่กำลังดูเรื่องกระแสลมใช่ไหมฮะเนี่ย
ค่ะ อ๋อค่ะ
พี่ก็อธิบายเรื่องกระแสลมเนาะ เรื่อง
ค่ะ มันจะมี
ทิศทางลมแอปในแอป
แต่ ค่ะ อันนี้เหมือนว่าจะมีฝน แต่ถ้าดู เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ถ้าดูเรื่องลม
โอ้มันมีอย่างนี้เลยเนาะโอ้ยอดเลย
ค่ะเหมือนจะเหมือนบิน gust เนี่ยค่ะ gust ก็จะประมาณตอนนี้
โอ้ต้องมีผู้ช่วยอยู่ด้านล่างด้วยว่างั้น
ต้องดูก่อนขึ้นเหมือนประมาณสักสีนี้ก็อยู่ประมาณเออยี่สิบ ก็ยังพอไหวอะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบยี่สิบห้าอะไรเงี้ยค่ะ ข้างบนอ่ะมันจะแปรปรวนเยอะอะไรเงี้ยค่ะ
อืม คือจะบินพารามอเตอร์ทีนี่ต้องมีคนช่วยด้านล่างด้วยในการเช็คลมอะไรอย่างนี้ป่ะฮะ ควรจะ
ก็ปลอดภัยใช่ค่ะ ถ้าอยู่ถ้ามาคนเดียวมันไม่เขาเป็นไม่ควรบินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
ก่อนที่มีเสียชีวิตที่สงขลาก็คือ มาคนเดียว อันนี้ก็จะอยู่ประมาณสี่
ครับ
ลมก็ประมาณยี่สิบห้า
อ๋อ โอ้ยดีมากเลยเนี่ย แล้วก็มีวอคอยประสานด้วย
ค่ะ
อ่า
แต่อันนี้มันเหมือนกับบอกว่า มันก็คร่าวๆเหมือนว่าเดี๋ยวจะมีฝน
ครับ
แล้วก็ ลมก็จะประมาณสิบลมข้างล่าง แล้วก็จะมี wind gust ก็ประมาณสัก ยี่สิบนิดๆแต่ถ้าสูงขึ้นไปอย่างเงี้ยสามสิบเนี่ยไม่ได้ละ
อืม โอ
เงี้ยค่ะก็ไม่ไม่ควรบินอะไรอย่างเงี้ย
้
ค่ะ แต่บางแต่บางคนเขาก็จะแบบ
โอ้สุดยอดเลย
จะเสี่ยงที่จะบินมันก็อันตราย
คือหมายความว่าในตอนนี้ Phang Nga หรือว่าในแถวนี้ก็ไม่มีเลย
ตรงนี้เลยค่ะ ค่ะ
หมายถึงว่า Phang Nga หรือแถวนี้ไม่มีใครเล่นตัวนี้เลยพารามอเตอร์
ยังไม่เห็นใครเลยค่ะ
อ๋อ
มีบ้านชาวนา
ดูแล้วก็หวาดเสียว นี่พี่เขาลงมาแล้วครับ ตอนนี้ค่อยๆลดลงต่ำแล้ว ปึ๊บ ว้าว
คุณพี่เขาเหินฟ้าอยู่บนอากาศนะครับ อยู่พักใหญ่ๆเลย แหมดูแล้วช่างอิสระและมีความสุขจริงนะครับ ส่วนภรรยาเขาก็ช่วยในการ ดูกระแสลมนะครับ
นี่เลยครับ
เพราะมีเครื่องตรวจวัดอยู่ จนในที่สุดเขาก็ค่อยๆหา
อ๋อ
ทางล่อนลงนะครับ เพราะดูเหมือนว่า เมฆฝนกำลังตั้งเค้ามาแล้ว
จะ landing แล้วฝนมาแต่ว่า มันต้อง ทดลองหลาย ๆ รอบถึงให้ได้จังหวะ
ครับ เป็นจังหวะลงนะครับ ค่อยๆลง ตืด ซึบสวยงามมาก โอ้โห ดูลงง่ายขึ้นง่ายจริงๆเลย โอ้ยสนุกมากเลยพี่ เห็นตอนขึ้นตอนลงนี่แบบโอ้โหแบบตื่นเต้นแทน
ตอนแรกว่าจะไม่ทันแล้วฝนมาพอดี
อ่า
ก็เลยรีบ
โอ้ยฝนมาเนอะนะทำให้แบบ แหมแต่ผมได้ถ่ายด้วยเลยหยุดสุดยอดเลย
ได้ถ่ายเลย
ตอนแรกผมก็นั่งรอไง ผมว่าจะไปแล้ว ครับครับผม
ผมจะดีใจเป็นที่สุดเลยนะครับ ถ้าทุกท่านจะมีโอกาสได้เขียนคอมเมนต์แนะนำติชมด้านล่าง หรือจะกด Subscribe กดติดตามในช่อง YouTube ม่วนหมาน และขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ